สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้นะฮะเรามีรถยุโรป ค่ายแบรนด์ดังนะครับ รถ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็นตัว CLS 250 นะครับ ตัวดีเซลนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องดีเซลโคตรประหยัดน้ำมันเลยฮะถ้าใครเอาไปใช้เนี่ยรับรองว่าเติมน้ำมันที่ใช้ลืมนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับภายนอกนะครับ ภายในนะครับก็เป็นเบาะสีขาวนะฮะสีขาวสลับกับตัวคอนโซลทั้งหมดในรถนะครับ เป็นหนังดำสลับกับลายไม้สีดำนะครับ ซึ่งทำให้ดูเป็นว่าเรียบหรูนะฮะไม่ได้แบบ โดดสีออกมานะครับ ตัดกันค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ มีระบบ จอควบคุมโดยจอยนะครับ สามารถควบคุมโดยจอยข้างคอนโซลกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็แยกโซนนะครับ ระหว่างซ้ายขวาให้ดูนั่งแล้วก็ไม่ได้เบียดกันนะครับ แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ มีแอร์แยกด้านหลัง มาให้คนนั่งด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหวังทางแอร์จากด้านหน้ารถนะครับ ก็จะมีแอร์ตรงคอนโซลกลางนะครับผม ภายในค่อนข้างที่จะออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างดู หรูหราจริงๆแล้วมันสวยตรงที่เบาะสีขาวตัดกับหนังสีดำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันมากนะครับ ผมว่าน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ 20 กว่ากิโล ต่อลิตรนะครับ ก็จะเป็นดีเซลดูสภาพห้องเครื่องนะครับ ไม่มีการ ขันน็อตแม้แต่จุดเดียวนะครับ คือมองได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักนะครับ ไม่มีการทำสีนะครับ โดยรวมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับ กับเลขไมล์ที่วิ่งมาแค่ 80,000 กว่ากิโล รถคันนี้นะครับเราตั้งราคาอยู่ที่ 1,890,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสำหรับผู้ที่มีเครดิตดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ใช้เงินดาวน์ในการออกรถเลยนะฮะ เพียงแค่พกเครดิตมาเนี่ย คุณจัดไฟแนนซ์ผ่านคุณออกรถได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ 80,000 กว่ากิโล ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมนะครับ มาทดสอบลองขับสมรรถนะของตัวนี้ได้นะฮะที่ RBB รถบ้านบางบอนนะครับ อยู่ที่เอกชัย 126 นะครับยังไงผมฝากเจ้า เบนซ์คันนี้นะครับ CLS 250 ดีเซลไว้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ call center นะครับ 085 302 9999 นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ